สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ คุณครูบุษรันชนหาน คุณครูส้มค่ะ เป็นครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ โรงเรียนศาสิการน้ำสมค่ะ เรามาเจอกันในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านทั้งหมดสองหน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ในคลิปคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาอวดเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ทำยังไม่ทันหรือว่าทำยังไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ ทำเสร็จที่หลังก็ส่งรูปย้อนหลังมาให้เพื่อนๆแล้วก็ให้คุณครูดูได้นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักเก็บความรู้แล้วก็ร้องเล่นเต้นตามเพลงค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ว่าใช้สำหรับทำอะไรค่ะ แล้วก็เหมาะสมกับอาชีพอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ในรูปแรกค่ะ ก็จะเป็นรูปของที่ตรวจสุขภาพฟันค่ะ ค่ะ ก็จะใช้สำหรับนะคะ ตรวจนะคะ เวลาที่เรานะคะไปหาคุณหมอฟันใช่ไหมคะ แล้วก็คุณหมอฟันก็จะเอาที่ตรวจ สุขภาพฟันนี้นะคะ ส่องเข้าไปในช่องปากของเรานะคะ ที่จะดูว่า อ่า ตรงไหนที่มีฟันผุบ้าง ฟันครุฑบ้าง หรือตรงไหนที่เด็กๆเด็กๆปวดนั่นเองนะคะ ค่ะ ก็สำหรับที่ตรวจสุขภาพฟันนะคะ ก็ใช้สำหรับอาชีพไหนคะ ใช้สำหรับอาชีพของคุณหมอฟันค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปรูปที่สองค่ะ รูปที่สองเป็นรูปของที่ขันน็อตค่ะ อ่า ที่ขัน น็อตนะคะ ก็ใช้สำหรับ อ่า ขัน น็อตต่างๆนะคะ ว่าจะเป็นน็อต รถนะคะ แล้วก็จะเป็นรถจักรยาน แล้วก็จักรยานยนต์นะคะ ก็ใช้สำหรับอาชีพซ่อมค่ะ ต่อไปรูปที่สามค่ะ รูปที่สามค่ะ เป็นรูปของหูฟังค่ะ หูฟังของคุณหมอค่ะ ใช้สำหรับอะไรคะ ใช้สำหรับตรวจฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณของหัวใจ หรือว่าจะเป็น สัญญาณของปอดนั่นเองนะคะ ว่าเวลาที่เราคุณหมอ จะฟังใช่ไหมคะ ฟังเสียงปอด เสียงหัวใจของเราคุณหมอก็จะจี้ตรงนี้นะคะ จะได้รู้จักว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นไข้ปอดเราดีไหมนะคะ ปอดเรา สามารถ หายใจได้สะดวกไหมหรือว่าหัวใจเรา หายใจได้สะดวกไหมนะคะอันนี้ก็จะเป็น อุปกรณ์ของคุณหมอนะคะที่ใช้นะคะ ในการฟังนะคะอาการของคนไข้ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่เป็นรูปของเคียวค่ะเคียวเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ ก็ใช้สำหรับอาชีพนะคะชาวนาค่ะ ใช้สำหรับนะคะเกี่ยวข้าวในนะคะ ในเวลาที่ข้าวตั้งท้องเต็มที่แล้วพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะคะชาวนาก็จะใช้เคียวนี่แหละค่ะในการเกี่ยวข้าวค่ะอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยที่คุณครูนำมามอบให้กับเด็กๆค่ะมันจะเกี่ยวข้องกับ การบ้านแล้วก็บทเรียนของเราในวันนี้นะคะ ค่ะพอเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกร็ดความรู้นะคะที่คุณครูได้มอบให้ไปแล้วนะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปร้องเล่นเต้นตามเพลงกันค่ะเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ
มาล้างมือกับคิเรอิคิเรอิกัน One two three มือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่ามือที่เปื้อนอยู่มีเชื้อโรครู้หรือเปล่ามาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกันเจ็ดขั้นตอนในการล้างมือมามามาล้างมือกับเจ็ดท่าล้างมือ ท่าที่หนึ่งคือท่าปลาเอามือมาถูกัน ถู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  ถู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  ท่าที่สองท่าปลาดาวเอาฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สามท่าหอยเชลล์เอาฝ่ามือถูฝ่ามือและนิ้วถูซอกนิ้ว ถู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  ถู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  ท่าที่สี่ท่าปลาโลมาเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่ห้า ท่าสาหร่ายถูนิ้วหัวแม่มือ ถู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  ถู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  ท่าที่หก ท่าแมงกะพรุน เอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ ถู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  ถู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  ท่าที่เจ็ด ท่าช้างถูวนรอบรอบข้อมือ ถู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  ถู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  มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างล้างมือกันเถอะ มาล้างมือกันเถอะพวกเรามาล้างมือกัน อย่าลืมล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะ
คิริอิคิริอิโฟมล้างมือยอดขายอันดับหนึ่งทั้งในไทยและญี่ปุ่น ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมล้างมือกันนะคะเด็กๆ
ประสาทสัมผัสทั้งห้า เพื่อนๆรู้ไหมว่าคนเรามีประสาทสัมผัสทั้งห้าเพื่อรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ดวงตาทั้งสองข้างของเราใช้สำหรับมองเห็นสิ่งต่างๆรับรู้ถึงทิศทางต่างๆทำให้เรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่เดินไปมาได้ตรงทาง มือแขนใช้หยิบจับและสัมผัสสิ่งต่างๆ ให้เรารู้สึกถึงความแตกต่างเช่นเมื่อสัมผัสก้อนหินจะรู้สึกแข็ง และเมื่อสัมผัสผลส้มจะรู้สึกนิ่ม ลิ้นที่อยู่ในปากของเราใช้สำหรับรับรสชาติต่างๆเช่นเมื่อเรากินมะนาวจะรู้สึกเปรี้ยว และเมื่อเรากินช็อกโกแลตจะรู้สึกหวาน จมูกมีไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เมื่อดมดอกไม้จะรู้สึกหอม หรือเมื่อเดินผ่านกองขยะเราจะรู้สึกเหม็น หูใช้ในการได้ยินเสียงต่างๆรับรู้ได้ถึงเสียงดังเสียงเบา เช่นเสียงเครื่องจักรจะรู้สึกเสียงดัง เสียงพูดจะรู้สึกเสียงเบา
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ เพลง หนึ่งปีมีสิบสองเดือน
หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือน หนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือน อย่าลืมเลือนจำไว้ให้ดี มกราคมเป็นเดือนแรกของปี ทั่วโลกสุขีในวันปีใหม่ เดือนสองคือกุมภาพันธ์ ส่วนเดือนสามนั้นมีนาคมแน่นอน เดือนสี่เมษายนหน้าร้อน เด็กได้พักผ่อน ปิดเทอมสบาย หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือน หนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือน อย่าลืมเลือนจำไว้เถอะนะ พฤษภาคมนั้นเป็นเดือนห้า เดือนหกฝนมามิถุนายนไง เดือนเจ็ดกรกฎาคม เดือนแปดสิงหาคมมีวันแม่จำได้ เดือนเก้ากันยายนจำไว้ ลำดับต่อไปตุลาคมเดือนสิบ หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือน หนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือน อย่าลืมเลือนจำไว้นะเออ พฤศจิกายนเดือนสิบเอ็ดแล้วเธอ น้ำคลองล้นเอ่อวันลอยกระทง สุดท้ายคือเดือนสิบสองช่วยกันร้องว่าธันวาคมดังๆ สิ้นปีแล้วเด็กๆจงฟัง ตั้งความหวังเป็นคนดีทุกเดือน
ค่ะเด็กๆ เราก็ได้ผ่อนคลายอารมณ์กันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆเข้าสู่บทเรียนกันค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครอง หยิบหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขึ้นมาค่ะ เปิดไปในหน้าที่ ยี่สิบแปด แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้ให้การบ้านไปทั้งหมด สอง หน้าค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบหก แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กๆทำเสร็จกันหรือยังคะ ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะ มาโอนเพื่อนแล้วก็ให้คุณครูดูด้วยนะคะ ในคลิปนี้ค่ะก็จะเป็นหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ แล้วก็หน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ เรามาดูหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ในหน้า ยี่สิบแปด ค่ะ ให้ทำอะไรคะ อ่า เขาให้นะคะ โยงเส้นนะคะจับคู่ระหว่างอุปกรณ์นะคะกับอาชีพที่สัมพันธ์กันค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเราจะโยงรูปอะไรมาใส่ในอาชีพอะไรนะคะในรูปแรกค่ะในรูปแรกนะคะเป็นรูปของหมออะไรคะเป็นรูปของหมอฟันค่ะ เป็นรูปของหมอฟันกำลังจับรูปฟันปลอมนะคะก็จะมีนะคะที่ตรวจสุขภาพฟันอยู่ใช่ไหมคะเราจะมาดูกันนะคะว่าใน รูปด้านขวามือนะคะจะเป็นอุปกรณ์ใดที่ นะคะจะสัมพันธ์กันกับ หมอฟันกันนะคะในรูปแรกค่ะในรูปแรกจะเป็นอะไรคะ จะเป็นที่ตรวจสุขภาพฟันค่ะ เกี่ยวข้องไหมคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันกับคุณหมอฟันไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าที่ตรวจสุขภาพฟันนะคะ คุณครูก็ได้ให้นะคะเกร็ดความรู้เบื้องต้นไปแล้วใช่ไหมคะที่ตรวจสุขภาพฟันค่ะก็ใช้สำหรับนะคะตรวจนะคะส่องเข้าไปในช่องฟันของเรานะคะที่ไปหาคุณหมอที่มีอาการปวดหรือว่าฟันผุหรือว่า ฟันคุดนั่นเองนะคะคุณหมอก็จะใช้อุปกรณ์นี้นะคะในการส่องดูฟันของเรานั่นเองค่ะฉะนั้นเราก็จะโยงเส้นนะคะโยงเส้นรูปคุณหมอฟันนะคะมาหาที่ตรวจสุขภาพฟันค่ะต่อไปรูปที่สองค่ะรูปที่สองเป็นรูปของที่ขันน็อตค่ะ ที่ขันน็อตนะคะใช้กับคุณหมอฟันได้ไหมไม่ได้ค่ะเราก็จะไม่โยงไปหานะคะเราจะโยงนะคะแค่ที่ตรวจสุขภาพฟันแล้วก็ไปหารูปหมอฟันเท่านั้นค่ะ ต่อไปรูปต่อไปค่ะมาดูรูปข้างล่างค่ะเป็นรูปอะไรคะ รูปข้างล่างนะคะเป็นรูปของชาวนาค่ะชาวนานะคะก็จะถือเคียวเกี่ยวข้าวแล้วก็จะมีนะคะ อ่าก็จะมีรวงข้าวนะคะอยู่ในมือของชาวนาด้วยนะคะเรามาดูกันนะคะว่า รูปภาพทางด้านขวามือนะคะจะเป็นรูปไหนที่เป็นอุปกรณ์ ในการเกี่ยวข้าวค่ะ ในรูปแรกค่ะในรูปแรกค่ะเป็นหูฟังของคุณหมอค่ะเกี่ยวข้องไหมเกี่ยวข้องกับชาวนาไหมคะไม่ค่ะไม่เราก็ไม่โยงนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูรูปที่สองค่ะรูปที่สองเป็นรูปของเคียวเกี่ยวข้าวค่ะเกี่ยวกับชาวนาไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะฉะนั้นนะคะเราก็จะโยงเส้นนะคะ อ่า ชาวนามาหาเคียวเคียวเกี่ยวข้าวค่ะในรูปของที่สองนะคะ เพราะว่าคุณครูก็ได้ให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วก็อาชีพ ให้เด็กๆดูคร่าวๆในคลิปที่แรกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านหน้าที่ยี่สิบแปดค่ะ ค่ะ ในหน้าที่ยี่สิบแปดเราก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาดูหน้าที่ยี่สิบเก้าค่ะในหน้าที่ยี่สิบเก้าให้ทำอะไรคะ อ่าในหน้ายี่สิบเก้านะคะก็จะเป็นแหล่งชุมชนค่ะแล้วก็ในนะคะในรูปภาพนะคะก็จะมีรูปภาพเด็กน้อยคนหนึ่งค่ะกำลังปั่นจักรยานค่ะชื่อน้องกุ๊กไก่ค่ะแล้วก็ ใน อ่าช่องสี่เหลี่ยมนะคะก็จะพูดว่าน้องกุ๊กไก่จะไปตลาดนะคะแล้วก็จะผ่านสถานที่ใดบ้างค่ะเรามาดูกันนะคะว่า ก่อนที่ถึงตลาดน้องกุ๊กไก่นะคะจะปั่นจักรยานผ่านสถานที่ใดบ้างค่ะ ค่ะสถานที่แรกเลยคืออะไรคะ ค่ะก็คือวัดค่ะเป็นวัดนั่นเองนะคะอันดับแรกน้องกุ๊กไก่ก็จะปั่นจักรยานดุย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 ผ่านนะคะวัดไปก่อนค่ะแล้วก็โค้งลงมาค่ะดุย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 ผ่านโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ปั่นจักรยานดุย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 มาถึงที่ไหนคะมาถึงที่ตลาดค่ะ ค่ะในหัวข้อข้างล่างค่ะให้วงกลมสถานที่นะคะที่น้องกุ๊กไก่นะคะขี่ผ่านมาก่อนที่ถึงตลาดใช่ไหมคะ น้องกุ๊กไก่ขี่ผ่านอะไรมาบ้างคะ อันดับแรกก็คือผ่านอะไรคะ ผ่านวัดค่ะให้เด็กเอาดินสอวงกลมรูปวัดลงไป รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะต่อไปน้องกุ๊กไก่ผ่านอะไรคะ ขี่ผ่านอะไรคะ ขี่ผ่านโรงพยาบาลค่ะ ก็ให้เด็กๆเอาดินสอวงกลมโรงพยาบาลลงไปเลยนะคะ แล้วโรงเรียนค่ะโรงเรียนน้องกุ๊กไก่ได้ผ่านไหมไม่ค่ะเพราะว่าตลาดอยู่ก่อนโรงเรียนนะคะฉะนั้นนะคะน้องกุ๊กไก่ไม่ได้ผ่านไปที่โรงเรียนนะคะ ฉะนั้นในหัวข้อนี้นะคะก็จะวงกลมแค่สองรูปเท่านั้นค่ะก็จะเป็นรูปวัดแล้วก็รูปโรงพยาบาลค่ะ รบกวนท่านผู้ปกครองแนะนำเด็กๆด้วยนะคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งในรายกลุ่มอนุบาลหนึ่งค่ะมาอวดเพื่อนๆด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำ ไม่เสร็จค่ะทำไม่ทันไม่เป็นไรค่ะทำเสร็จทีหลังก็สามารถนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ย้อนหลังให้เพื่อนๆดูในรายกลุ่มอนุบาลหนึ่งก็ได้ค่ะ การบ้านนะคะของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในคลิปนี้ก็จะมีทั้งหมดสองหน้าค่ะก็จะเป็นหน้าที่ยี่สิบแปดแล้วก็หน้าที่ยี่สิบเก้าค่ะ ค่ะก่อนจบคลิปนี้นะคะคุณครูก็อยากจะฝากนะคะเรื่องนะคะความสะอาดค่ะไม่ว่าจะเป็นการหยิบจับอะไรเข้าสู่ ปากของเรานะคะต้องล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะสบู่เหลวนะคะแล้วก็ด้วยน้ำสะอาดนะคะเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะ ทานเสร็จแล้วก็ล้างมือให้สะอาดเช่นเดียวกันค่ะ เวลาที่เราจะออกไปข้างนอกบ้านนะคะต้องสวมใส่แมสนะคะเป็นประจำแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ต้องออกจากบ้านเลยค่ะ เล่นอยู่ที่บ้านแล้วก็เปิดดูคุณครูนะคะแล้วก็ ทำหนังสือเขียนหนังสือนะคะท่องจำอย่างน้อยวันละหนึ่งรอบก็ได้ค่ะวันนี้คุณครูอาจจะพูดติดขัดนิดนึงนะคะคุณครูนะคะก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เนื่องจากคุณครูไปฉีดวัคซีนโควิดมานะคะแล้วคุณครูก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ค่ะน้ำเสียงอาจจะไม่เต็มที่ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ